พี่ออยกลับมาบ้านได้ 2 วัน แล้วก็เอาแก้วมาให้แม่ด้วยจ้ะ แก้วนี้ซื้อมาจากลอนดอนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเอามาฝากแม่ เจ้าของเดี๋ยวจะเปิดให้ดูช่วงท้ายๆ คลิปด้วยจ้ะว่าเป็นยังไง แล้วก็จากนั้นก็พากันเดินทางเข้าในเมืองนะจ๊ะ วันนี้พี่ออยเป็นคนขับรถเนาะจ้ะ แม่ก็สุทางถ่ายวิวเนาะจ้ะ ถึงร้านที่สิมาเลยนะจ๊ะ ได้ยินคำว่า 50-70% ต้องเข้าไปเลยนะจ๊ะ แม่เอมมาร้านสปอร์ตเอาท์เล็ตเด้อ ตั้งใจมาซื้อเสื้อเนาะจ้ะ มาร้านนี้ เพราะว่าพี่ออยบอกว่าปีนี้ไม่ได้กลับเมืองไทยกับแม่ ว่าซั่น ก็เลยจะซื้อของไปฝากยาย ฝากป้า ฝากลุง ฝากน้าทอนก็ว่าไปเนาะจ้ะ แม่เอมมาก็เลยพามาเบิ่งจ้ะ หม่องโซนเสื้อผ้าผู้หญิงเขาเจ้าก็เฮ็ดจะเป็นรูป เขียนไว้รูปผู้หญิงใส่กระโปรงเนาะจ้ะ ถ้าเป็นโซนผู้ชายก็จะประมาณนี้จ้ะ เป็นเสื้อกางเกงธรรมดา โซนผู้ชาย โซนผู้หญิงเนาะ ที่แม่เอมมาตั้งใจมาก็คือมาซื้อเสื้อ เสื้อตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนเคยเห็นอาจจะรู้เนาะจ้ะ แม่เอมมาเคยซื้อกลับบ้านไปให้ยายอยู่ ยายเมืองไทยก็คือยายทองมาแม่ของแม่เอมมานี่แหละจ้ะ สีขาว เพิ่นบอกว่าแม่อยากได้อีกตัวหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนกันซัก บางทีแบบว่าเปื้อนแล้วซักแล้วก็บ่มีโตใส่ เพราะว่าเพิ่นมักสีขาว เพิ่นมักไปวัดเนาะจ้ะ แม่เอมมาก็เลยมาจัดให้เพิ่นจ้ะ ยังราคาก็ยังแพงเหมือนเดิมเนาะจ้ะ ขนาดลดราคาแล้วนะ 650 โครนเนาะจ้ะ แพงแหม แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี มีหลายสีให้เลือกจ้ะ สีสดใส แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ยายทองมาเพิ่นมักสีขาวจ้ะ ก็เลยมาจัดสีขาวให้เบิ่ง มาเลือกซอยกันเด้อ ให้เจ้าว่าสีใดงาม สีใดงามก็อย่า แต่ว่าคุณแม่น่ะชอบสีขาวเนาะ ก็ต้องสีขาวให้เพิ่นจ้ะ นี่สีนะเห็นบ่ มีแต่สีงามๆ เด้ สีดำ สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีเขียวจ้ะ แต่ว่าก็เอาสีขาว แล้วก็สีเทาก็มีนะ เทาบางๆ จางๆ เห็นบ่ หลังจากนั้นก็พากันไปร้านเอเชีย แล้วก็ไปร้านอิหยังเนาะ ร้านเวียดไทยเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งนะ ต้องทำเวลา ต้องทำเวลา จะไปซื้อของให้ป้า ออยว่าก็บ่ได้ซื้อ ต้องทำเวลา เพราะว่าต้องฟ้าวมารับเอมม่าจ้ะ ที่จริงมื้อนี้พี่ออยนะเพิ่นตั้งใจไปซื้อของฝากยาย เพราะว่าปีนี้ไม่ได้กลับมา แล้วก็จะฝากป้าฝากลุงอย่างที่บอกเลยจ้ะ แต่ว่าบ่มีเวลา ก็เลยว่ามื้อหน้าถ้าแม่เอมม่ามีเวลา ก็จั่งสิไปซื้อของฝากให้ญาติอยู่เมืองไทย ละออยจะเป็นคนจ่ายให้ ให้พวกลุงพวกป้าอะไรประมาณนี้จ้ะ วันนี้ออยก็เป็นคนจ่ายจ้ะ อันนี้ก็มารับเอมม่าตรงเป๊ะพอดีบ่าย 2 แล้วจ้ะ บ่าย 2 5 นาที มานั่งทางหน้าลูก เอาของมันหลาย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะพี่ออยเลยเหรอ เกือบบ่ทันเด้อจ้ามารับเอมม่าแต่ก็ทันอยู่เนาะเพราะว่าบางมื้อเอมม่าก็เลิกบ่าย 2ลางเทื่อก็ออกมาช้าบ่าย 2 5บ่าย 2:10จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มารับบ่ายโมง 5เพิ่นก็ลาพอดีก็นั่งท่าอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะถามเพิ่นว่ารอนานไหมไม่นานรอแป๊บเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้มารับลูกกลับแล้วก่อนมารับเอมม่าแม่เอมม่าก็แวะร้านแป๊บหนึ่งจ้ะแวะร้านก็แวะแบบทำเวลาเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวที่เข้าในเมืองวันนี้ก็เพราะว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละจ้ะพี่ออยเพิ่นมาเพิ่นก็อยากก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะไปร้านเอเชียก็ได้ของนี่แหละจ้ะพี่น้องก็วุ้นเส้นแล้วก็น้ำอะไรนะน้ำราดเห็ดน้ำราดข้าวเห็ดซูชิเนาะแล้วก็ได้หลายๆอย่างอันนี้แตงจ้ะแตงเขาก็เหมือนประมาณต้นมันก้นมันหรือหัวมันมันเสียเขาก็ตัดแล้วเขาก็ เอามาขายลดราคาแล้วจ้ะแม่เอมม่าก็ซื้อมาตำแล้วก็ให้หนูกุกฝรั่งนำแน่จ้ะแล้วก็เนี่ยผักบุ้ง ต้นหอมผักชีแล้วก็ข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดนี่165จ้ะโลหนึ่งมาจากเวียดนาม แล้วก็ได้ปลาดุกจ้ะนึกอยากย่างปลาหมึกให้อัน พี่ออยกินเนาะเพราะว่าโดนๆมันมาหาแม่อันนี้ก็จะเป็น บ่แม่นมาม่าเลยเป็นอีหยังเส้นอุงเด้งโออุตังอีหยังแต่ของเกาหลีมันลดราคาจ้ะก็เลยซื้อ2ถุงคันบ่ลดบ่ซื้อดอกจ้ะ ซื้อมา2ถุงมาไว้กินกับเอมม่าแล้วก็มะม่วงดิบแล้วก็ซื้อบักนาวน้อยหนึ่ง พอใกล้กลับไทยแล้วบ่อยากซื้อบักนาวหลายเนาะจ้ะเพราะบักนาวมันอยู่ได้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนกว่าก็เลยซื้อเพิ่มหน่อยหนึ่งวันนี้เขาก็มาปรุงรสหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้ะปรุงรสก็ใส่ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันแม่เอมม่าบ่มีสูตรตายตัวเนี่ยใส่ซีอิ๊วดำฝรั่งลงไปจ้ะน้ำเปลี่ยนสีทันตาเห็นเนาะจ้ะซีอิ๊วดำฝรั่ง ก็เฮ็ดให้ดำคือซีอิ๊วดำไทยแล้วอันนี้ก็เป็นกระดูกหมูที่แม่เอมม่าซื้อมารอบก่อนนี่จ้ะกระดูกอ่อนเนาะจ้ะใส่ลงไปตุ๋นลงไปจ้ะนี่เนื้อที่แม่เอมม่าแวะซื้อมาน่ะมื้อนี้ซื้อเนื้องามเลยจ้ะไม่ใช่เนื้อไม่งามนะเนื้อสวยๆมีไขมันติดน้อยเดียวแค่นั้นจ้ะ มันโลเท่าไหร่นอโลละ69โครนนี่แหละโลนึงอยู่นี่ก็ประมาณโลกว่าเนาะจ้ะ ได้มาแล้วก็เอามา หั่นๆเนาะจ้ะหั่นบางน้อยนึงแต่ว่าอย่าให้ลูกชายใหญ่หั่นได้จ้ะลูกชายใหญ่ก็คือพี่เอ็ดเนาะจ้ะเวลาเพิ่นหั่นเนื้อเป็นตาอยากหัวอยากหัว หั่นเนื้อบ่ว่าจะให้เป็นหั่นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเอาไว้ทำหมูกระทะ หรือว่าเนื้อย่างเกาหลีแม่นบ่ล่ะหรือว่าเอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเป็นก้อนๆคล้ายๆลูกเต๋านี่แหมพี่น้องแล้วลูกใหญ่ๆนี่มาโอ๊ยไม่รู้ว่าขี้เกียจหรือว่าหั่นไม่เป็นแม่มาคิดว่าขี้เกียจมากกว่าเนาะคันว่าหั่นบ่เป็นก็บ่แม่นเพราะว่าเวลาแม่หั่นให้ตัวเวลาตัวเองไปต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องรู้ว่าโอ้แม่หั่นแบบนี้กูต้องหั่นแบบนี้แม่นบ่แต่สงสัยขี้เกียจหั่นจะหั่นก้อนเป็นก้อนลูกเต๋าโคโลเคเล <laughs> วันนี้แม่เอม่าก็ได้ ผักบุ้งมาเนาะปกติจะซื้อผักบุ้งธรรมดาแม่นบ่บัดนี้ก็เลยซื้อผักบุ้งจีนมานำเพราะว่าอยากให้พี่เอสพี่ออยลองกินผักบุ้งจีนลองเบิ่งล่ะเพิ่นสิว่าแม่เป็นหยังผักบุ้งมันคือแข็งหรือว่าถ้าผักบุ้งแบบนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้บ่เคยซื้อให้ลูกกินจ้ะปกติก็จะกินผักบุ้งธรรมดามื้อนี้มาลองบัดนี้พอลองแล้วแม่เอมม่าก็รู้เด้อจ้ะเขาบ่ถามว่าผักบุ้งมันคือเป็นแบบนี้แต่ว่าแม่เอมม่ารู้เวลาเขากิน เขาจะส่วนมากจะ กินแล้วก็จะเลือกผักบุ้ง ผักบุ้งจีนออกนะแม่จ้ะ ก็เลยรู้ว่า เออ ลูกบ่ชอบบัดหน้า เฮาก็สิบ่ได้ซื้อ ถ้าผักบุ้งธรรมดาไม่หมดแม่นบ่ แล้วก็ได้ถั่วงอกมาสามถุงจ้ะ เอามาผสมรวมกันทั้งผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีน แล้วก็ถั่วงอกเนาะจ้ะเนาะ อันซื้อผักบุ้งมานี่ เอามาไว้หลายเลยจ้ะ เทื่อลูกอยากอันหมูกระทะ คันเขาบ่อยากหมูกระทะก็สิเอาไว้ใส่แต่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ บัดนี้เฮาก็มารวมเอาใส่กล่องนะจ๊ะ ผักใส่กล่อง นี่กระดูกเฮาก็เริ่มนุ่มเลยนะจ๊ะพี่น้อง บัดนี้ก็ตัก อันนี้ตักน้ำไปใส่มาม่า น้ำก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เพราะว่าเอมม่าหิวก็ให้เอมม่าไปกินก่อนนะจ๊ะ อันนี้ลูกชิ้นที่แม่เอมม่าเฮ็ดไว้ในช่องฟรีซเนี่ยนะจ๊ะ รอบนี้ก็เบิดแล้ว ลูกชิ้นก็ต้องทำใหม่เนาะจ๊ะ เออ เบิดแล้ว บัดทีนี้ก็สิอันต้ม ก็สิได้เฮ็ดลูกชิ้นใหม่ เพราะว่าแม่เอมม่าเป็นคนมักเฮ็ดลูกชิ้นเองเนาะ เพราะว่าลูกน่ะมักกินลูกชิ้น แต่ว่าไม่ใช่ลูกชิ้นหมูนะแม่จ๊ะ คือกินลูกชิ้นเนื้อผสมหมู เนื้อมันแพงเนาะ เนื้อสัตว์มันแพง ก็อาจจะใส่หมู 60% 70% แล้วก็เนื้อ 30 เนาะจ้ะ ส่วนพี่เอสก็กินอิ่มไปแล้วจ้ะ พี่เอสก็บ่ทันได้อิ่มเลยจ้ะ เพิ่นมาหาแม่ว่าแม่เสร็จแล้วบ่ หิว สงสัยกินน้ำหม้อก๋วยเตี๋ยว ขึ้นไปข้างบนห้องนะจ๊ะ เพิ่นได้กินแล้ว เพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็ลงมา
Sei koffein da? Sei da?
Du sier det, da?
Ja, suppe. Ja da.
Suppe er helt nede der.
Ja. Det er vann, da. Litt vann.
คุณสากินอิ่มแล้วก็เค้กเนาะจ้ะ เค้กตั้งแต่วันเกิดเอมม่าเนาะ จะซื้อมาหลาย มันเหลือ <laughs> ได้เข้าช่องฟรีซไว้แล้วออกมาละลายให้คุณสากินจ้ะ บัดนี้ตักชิ้นไม่สวยเนาะจ้ะ ตักเค้กมันเละ โอใช้มือหยุมๆ แล้วก็กินเข้าปากไปเลยจ้ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนน วันที่แม่เอมม่าไปซื้อสลัดแล้วปลาแม่เอมม่ามันไหม้เนาะจ้ะนะ เพราะว่ากลับไม่ทัน มัวแต่รอเขาทำถนนอยู่นะจ้ะ อันนี้พี่เอ็กซ์กับพี่ออยให้ของขวัญวันเกิดเอมม่าย้อนหลัง เพราะว่าพี่ออยเพิ่งมา เพิ่งมีเวลาแพ็คเสร็จ
Bare legg det på benken, pappa. Ja. Emma? Hei! Har en gave til deg. Vær så god.
Tusen takk.
Vær så god.
Takk.
Ja! Skal vi åpne på i stua?
Ja.
Oi, unnskyld.
Du kan sitte der. På sofaen. Der, ja. Ja. Perfekt.
Wow.
Ja. Ok.
Der.
Ja. Det er fra I og bror, altså. Alt sammen. <laughs> Det var ikke sånn du sa du ønska det?
Ja.
Du kan ta den ut, så kan du kjenne på stoffet. <laughs>
Oi.
Å, så fin!
Tusen takk.
Vær så god. Å, så fin den var. Skal vi få kjenne? Oi, det var godt stoff, ja.
Ja.
Ta-da!
Tusen takk.
Bare hyggelig. Kan vi si ha det?
Ha det.
อันนี้ก็ได้เวลาพี่ออยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้ะเอาของขวัญให้น้องแล้วกินก๋วยเตี๋ยว จากนั้นเพิ่นก็สิไปเล่นกับหมู่จ้ะก็เลยให้แม่ขับรถเพราะว่าสงสัยจะไปเล่นนานนะจ้ะเพราะว่ารถก็มีพี่ออยใส่แม่นบ่ก็เลยต้องให้แม่ไปส่งตอนนี้ บ้านเพื่อนคนนี้นี่ของเพิ่นก็บ่ไกลเด้อจ้ะอยู่หมู่บ้านไอ้น้อยห่างจากบ้านแม่เอมม่า5-6 โล
Ha det.
สวัสดีค่ะ
Vi het lørdagskos med
เอ้า
Lørdagskos.
บ้าติเลิกดักจังไดมื้ออื่น เออ เนี่ยคือเอาหน่อยแต่10 คนหนึ่ง แจไปใส่ละ แม่เอมม่าก็ยังอิ่มเมี่ยงหอยแครงฝรั่งเนาะจ้าอยู่ แต่ว่ามาหิวรอบดึกจ้ะอันนี้ก็จะเป็นแก้ว ของที่ว่าพี่ออยซื้อจากลอนดอนให้แม่เอมม่าให้ต้นคลิปนะจ๊ะเนาะก็เลยช่วงได้ถ่ายคลิปกับเลยเอามาให้เบิ่งจ้ะนี่แหละมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้จ้าเพิ่นมักว่าแม่มักกาแฟซื้อแก้วกาแฟมาส่วนอันนี้จะเป็นของพี่ออยซื้อให้เอมม่าจะให้วันเมื่อวานหรือวันก่อนแม่เอมม่าก็เลยมาลงพร้อมกันเลย
Emma, vi kjøpte en ting til deg i London.
Hva? Oi.
Kaninen din.
Så søt.
Ja.
Tusen takk.
Så hyggelig.
ลูกผัวนอนกันทุกคนเลยเด้อจ้ะ ก็ได้เวลาที่แม่เอมม่าจะกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ จำได้ว่าซื้อเส้นหมี่เนาะจ้ะ เส้นหมี่ก็คือเส้นหมี่เหลืองเนาะจ้ะ แต่ว่ามันเป็นเส้นหมี่เส้นเล็กจ้ะ เขาเอามาลดราคา ถุงละ 10 โครน ก็ประมาณ 33 35 บาทจ้ะ แม่เอมม่าซื้อมาหลายมื้อแล้ว บัดนี้ก็เลยสิเฮ็ดกินจ้ะ เราก็ต้องไปล้างน้ำก่อนค่อยเอามาลวกเนาะเส้นหมี่ ไม่งั้นมันจะเหนียวหนึบๆ น้ำมันจะข้น มันจะบ่แซ่บจ้ะ แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสก็แล้วแต่ว่าสิชอบแบบใดเนาะ แม่เอมม่าก็กินบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้อ ก๋วยเตี๋ยวรู้สึกว่าถ้าเผ็ดมันกินยากจ้ะ แล้วก็จะมีพริกสด พริกสดจิ้มกะปินั่นตั๊ว แล้วมีถั่วฝักยาวโหระพาบ่ แต่ว่าถั่วฝักยาวบ่ได้ซื้อจ้ะ โหระพาก็บ่ได้ซื้อ ก็เลยแต่มีพริกสดจ้ะ สดก็ไม่สดหรอกพริกนะ ก็เป็นพริกในช่องฟรีซจ้ะ เอามาจิ้มกะปิกินไปนำ ก็แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน ปรุงไป ปรุงไปก็ว่าซั่น ตัดคลิปไปก็อยากอีกแล้วจ้ะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งอันเสื้อที่ซื้อมามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ที่ว่าพี่ออยเป็นคนจ่ายนะเนาะ พู้นน่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวเกือบเบิดเลยพี่น้อง แม่ลูกกินเนี่ย เสื้อที่พี่ออยจ่ายแล้วก็บอกที่แม่เอมม่าก็บอกราคาก็ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ราคากะ 650 โครนเนี่ย แม่เอมม่าจะเขียนราคาข้างล่างนะจ๊ะว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ แค่นี้แหละเนาะจ้า บ๊ายบาย